You gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to.
ก็จบไปแล้วนะครับ ไทยชนะซูรินาม หนึ่งศูนย์ สิ่งที่โดดเด่นในทีมชาติไทยชุดนี้นะครับ มี สาม ข้อ ข้อแรก คือเราสามารถสร้างจังหวะในการเล่นเกมรุกได้ดีในทุกจังหวะนะครับ สมมุติว่าได้บอลอย่างเงี้ย กองกลางได้บอลไปไม่ได้นะครับ ไปไม่ได้ทำไง ส่งขึ้นหลัง แล้วกองหลังทำไงนะครับ กองหลังก็ส่งถ่ายซ้ายถ่ายขวาออกข้างไปให้ผู้รักษาประตูบ้างไปให้แบ็คซ้ายแบ็คขวาบ้างนู่นนี่นั่นนะครับ เราจะเห็นทรงอย่างนี้เลยนะ คือพอไปไม่ได้ปุ๊บเนี่ย คืนหลังทันที คืนหลังปุ๊บ กองหลังก็อ่ะถ่ายบอลซ้ายขวาซ้ายขวามีกองกลางมาเชื่อมนิดหน่อย คือถ่ายซ้ายถ่ายขวาในแดนหลังนะครับ เพื่อที่จะหาจังหวะในการเล่นเกมรุก อันนี้คือชัดเจนนะครับ สมมุติว่าแบบ อ่ะ ปีกขวาว่างอย่างเงี้ย ถ่ายซ้ายถ่ายขวาไปปีกขวาว่าง ส่งให้ปีกขวาปั้ง ทีมชาติไทยทำเกมรุกทันที ได้บอลปุ๊บ ใช้ความเร็ว บุกขึ้นหน้า เข้ากรอบเขตโทษอะไรอย่างงี้นะครับ อันเนี้ยเราจะเห็นทรงนี้ แล้วพออีกฝ่ายมาบีบมาไล่บอลอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีเวลาในการตัดสินใจเล่น มีเวลาในการคิดว่าจะทำไงต่อ เพราะว่าแบบมันไม่ต้องแบบหันหลังให้คู่ต่อสู้อะนึกออกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเป็นประโยชน์ยังไงนะครับ เวลาที่เราเล่นเอาไปใช้เนี่ย ก็ใครที่เล่น ใครที่เล่นปีกนะครับ ใครที่เล่นกองกลาง มีประโยชน์นะครับ ตรงที่ว่าแบบเราเลี้ยงเลี้ยงไปไม่ได้อ่ะส่งขึ้นหลัง แต่ส่งขึ้นหลังไม่ใช่แบบเรารอดแล้ว แล้วแล้วเราก็แบบอยู่อยู่เฉยๆนะครับ เราต้องมองด้วย เราต้องมองว่ากองหลังเราอ่ะจะถ่ายบอลไปทางไหน ถ่ายไปทางซ้ายทางขวา ถ่ายไปทางซ้ายทางขวา คือแบบช่วงนี้เราก็แบบวิ่งหาช่อง วิ่งแบบ คือมองรอบๆตัวนะว่าตรงไหนว่างบ้าง หรือว่ามีใครอยู่รอบๆตัวบ้าง เวลาเกิดจังหวะที่แบบเราสามารถที่จะรับบอลแล้วพลิกได้อย่างเงี้ย เราก็จะได้ไปเล่นตรงนั้น เนี่ยนะครับ สมมติว่าอ่ะเราเล่นกองกลางอย่างเงี้ย เราได้บอลปุ๊บ ส่งขึ้นหลัง ส่งขึ้นหลังแล้วไงต่อ ส่งขึ้นหลังเราก็ดูดูนะครับว่าใครใครอยู่รอบๆตัวเราไหม อ่า แล้วก็ดูว่าเพื่อนเราถ่ายบอลไปซ้ายไปขวาอะไรยังไง ปล่อยให้เพื่อนถ่ายบอลซ้ายขวาไปมานะครับ พอถ่ายบอลซ้ายขวาปุ๊บ อ่ะเพื่อนเลือกทางไหน เพื่อนเลือกทางแบ็คขวาอย่างเงี้ย เพื่อนเลือกทางตรงนี้ เพราะฉะนั้นเป็นไงครับ เราก็เตรียมมารับบอลทางนี้แหละ เราก็วิ่งขึ้นหน้าอะไรอย่างเงี้ย สมมติว่าแบ็คขวาได้บอล แบ็คขวาเปิดมาทาง เปิดมาทางไหนครับ อ่า พาบอลมาเอง หรือว่าแบบเปิดมาทางปีกขวาได้อย่างเงี้ย เราก็ขยับไป หรือแบ็คขวาได้บอลเป็นไงครับ เราจะวิ่งไปรับบอลตรงนี้ เห็นปะ เราจะวิ่งไปรับบอลตรงนี้ ได้บอลปุ๊บ พลิก ส่งไปให้ใคร อ่า ส่งไปให้ปีกขวา อย่างเงี้ย เริ่มเห็นแบบ เห็นทรงแล้วใช่ไหมครับ อ่า แล้วข้อที่สองคือที่ทีมชาติไทยทำได้ดีอ่ะ ก็คือ เรากล้าที่จะพาบอลไปข้างหน้านะครับ สังเกตนะครับว่าพอไทยได้บอลปุ๊บ เราจะแทบไม่เห็นไทยส่งขึ้นหลัง แล้วแบบ แล้วก็แบบ ส่งไปมาส่งไปมา มันจะมีจังหวะประมาณหนึ่งนะครับ แบบสิบจังหวะปุ๊บต้องส่งขึ้นหน้าแล้วอะ จะโยนยาวนะครับ จะจ่ายทะลุ จะเลี้ยงกินตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย กระชากลากลุยริมเส้น มันจะมีจังหวะที่ไทยทำแบบนั้น เราก็จะเห็นนะว่าแบบเราบุกซูรินามได้บ่อยๆแบบได้บอลบุกได้บอลยิงอะไรอย่างเงี้ย สังเกตไหม คือพูดง่ายๆคือพยายามพาบอลเข้าหน้ากรอบเขตโทษเข้าในกรอบเขตโทษให้มากที่สุด เพราะมันเป็นจุดที่เราจะได้ประตูมากที่สุดแล้ว ดังนั้นเวลาที่เราเอามาใช้ในการเล่นบอลของเราอะ เราก็พยายามนะครับ พอได้บอลปุ๊บ พยายามพาบอลไปที่หน้ากรอบเขตโทษในกรอบเขตโทษให้มากที่สุด แต่ไม่ได้หมายความว่าแบบต้องเลี้ยงเลี้ยงเองอย่างเดียวอะไรอย่างงี้ก็นะครับ ไม่ไม่ได้มีวิธีนั้นวิธีเดียว เราจะแบบถ่ายบอลซ้ายขวานู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ จ่ายทะลุช่อง นะครับทำชิ่งทะลุช่อง พยายามให้ เพื่อนมาอยู่ตรงนี้ให้ได้ พยายามให้บอลมาอยู่ตรงบริเวณนี้ พยายามให้ตัวเรามาอยู่บริเวณนี้ให้ได้ พร้อมกับบอล โอเคไหม เท่านี้นะครับ แบบที่เหลือคือเราเราเตะวางเท้ายิงอะ หรือทำชิ่งนิดนึง แล้วก็ค่อยยิงอย่างเงี้ย ง่ายปะ การยิงประตูไม่ยากนะครับ ที่มันที่มันยากเพราะว่าแบบเราพาบอลมาไม่ได้อะ คือนอกปะแบบ มันมันไม่ได้บอลอะ มันไม่ได้บอลเกิดจากอะไร เกิดจากแบบเราพาบอลไปไม่ได้ เพื่อเราพาบอลไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีการนะครับ เพื่อที่จะพาบอลมาบริเวณนี้ให้ได้ โอเคนะ เพราะมันเป็นจุดที่แบบ จุดที่ได้ประตูง่ายที่สุดแล้วนะครับ ที่เรายิงไม่ได้บางทีแล้วไม่ใช่เพราะเราไม่เก่งอย่างเงี้ย เพราะเราไม่ได้อยู่ในจุดพื้นที่ที่มันแบบมีโอกาสทำประตูสูง โอเคนะ อ่า ต่อมาข้อที่สามแล้ว สิ่งที่ทีมชาติ สิ่งที่ทีมชาติไทยทำได้ดีก็คือ ใช้ความสามารถของนักฟุตบอลอย่างเต็มที่ อย่างฟิลิปโรเลอร์อย่างเงี้ยเล่นแบ็คใช่ไหมล่ะ แบบว่าไง แบ็คมันต้องอยู่หลังไม่ใช่เหรอพี่ เห็นเห็นแบ็คปะ เห็นฟิลิปเล่นไหมครับ ฟิลิปมาอยู่ข้างหน้าบ่อยๆนะ แบบ แทบไม่ค่อยแทบไม่อยู่หลังเลย เพราะอะไร เพราะว่าเขารู้โค้ชเขารู้นะว่า ฟิลิปเขามีความเร็วนะครับ เขาก็ใช้ความเร็วของฟิลิปเนี่ยแหละ พาบอลเข้ากรอบเขตโทษ พาบอลแหวก พาบอลทำลายเกมรับอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยแบบมีโอกาสทำประตูบ่อยๆในที่เล่นแบ็ค เห็นไหม แต่ในขณะเดียวกันเขาก็วางแผนไว้แล้วว่าเออพอฟิลิปวิ่งมาอะไรเงี้ย ให้ ให้เลอบดินให้โดให้อะไรอย่างเงี้ย ที่ซองโดมาซ้อนมาอะไรอย่างเงี้ยเห็นป่ะ คืออย่างที่ผมบอกครับ การเล่นกองหลังมันเป็นเพราะว่าเราจะมาอยู่แดนหน้าไม่ได้ อย่างที่เราเห็นบ่อยๆอย่างเงี้ยตอนตอนอะไรเตะมุมอย่างเงี้ย ทอมเบียร์ที่เป็นกองหลัง ก็ มาลุ้นหม่งทำประตูเห็นไหม เออดังนั้นนะครับมันไม่ตายตัวกองกลางก็เหมือนกันไม่ได้หมายความว่าต้องอยู่ตรงกลางอย่างเดียว มันเป็นเพียงแต่แบบบริเวณพื้นที่ที่เรารับผิดชอบ หรือปีกซ้ายปีกขวา หรือธีราทรที่เล่นแบ็กซ้ายอย่างเงี้ยเราก็เห็นเขามาอยู่ตรงกลางสนามบ้างย้ายไปอยู่แบ็กขวาบ้าง ไปทางปีกขวาบ้างก็มีเห็นไหม มันไม่ตายตัว โอเคไหม อยู่ที่ว่าแบบมันจะจัดสรรยังไงให้มันลงตัวแบบ ในเกมรุกเกมรับสมมุติว่าแบบอีกฝ่ายบุกมาอย่างเงี้ยทำไง ทำไงเห็นปะ อ่าให้มาซ้อนก่อนแล้วก็รอให้ธีราธรมาลง เข้าตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันมันได้หมดนะครับ ดังนั้นนะฟุตบอลมันไม่มีตายตัวไม่ต้องไปยึดติดมากเยอะ ขอแค่แบบเราเข้าใจเกม เข้าใจว่าจะทำประตูยังไงเข้าใจว่าจะป้องกันประตูยังไงแค่นี้โอเคแล้วนะครับ แต่ละสถานการณ์มันไม่เหมือนกันแบบที่เราเล่นอยู่อาจจะง่ายอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเจอแบบเก่งๆคู่ต่อสู้เก่งๆเงี้ยทีมเก่งๆเราก็แบบไปไม่เป็นเพราะว่า สถานการณ์ที่เราเจอมัน เราเราไม่ได้เตรียมสถานการณ์นั้นมาแบบสมมติอีกฝ่ายมาลุมลุมแย่งเราสามคนอย่างเงี้ยทำไง เราปกติแบบคนเดียวผมก็แบบ ก็ ก็พอได้อะไรเงี้ยแต่ละสามคนผมไม่ไหวอย่างเงี้ยเห็นไหมไม่ไหวเพราะอะไรไม่ใช่เพราะเราไม่เก่งเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมที่จะรับมือกับสถานการณ์นั้น ก็ไปฝึกลิงก์หลบสามคนมาทำตัวเองให้ไวฝึกความคล่องตัวฝึกสเต็ปเท้าอะไรมาโอเคไหม อ่า ก็หวังว่าทุกคนจะเห็นอะไรบางอย่างกับทีมชาติไทยนัดนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้อะไรเพื่อที่จะแบบ นำไปประยุกต์ใช้กับการเล่นบอลของเราให้เก่งมากขึ้นโอเคนะ ใครมีคำถามใครมีคอมเมนต์ เชิญได้ด้านล่าง